ได้แล้วเออ ได้แล้วเราก็เดินมาถึงเกาะนะคะ แต่ค่อนข้างอันที่อันจะอันตรายเพราะว่า มันมีหอยเม่นนะทุกคน ฉันไม่ไปดีกว่าฉันกลับ หอยเยอะ อันตราย แต่ฉันก็ไป ฉันเห็นกุ้งตัวใหญ่ด้วยแหละ ระบบนิเวศดีมากค่ะ เราจะเดินข้ามไปเกาะนะ เออเปียก เออ ไม่ได้เตรียมตัวจะมา เดินทะเลนะทุกคนเออ คือแบบใส่กางเกงขาสามส่วนมา ตอนนี้ช่างนกตุยแล้วเพราะว่าใส่กางเกงขายาวเดฟ ขึ้นไปรถเนี่ยต้องถอดออกเพราะว่าต้องเตรียมตัวไปหาดอีก อ๋อเราข้ามมาได้แล้ว ดูเขาข้ามไปดิ อันนี้ก็จะเป็นของ ค่ายทหารนะคะ แบบว่า น้ำเนี่ยจะอยู่แบบส่วนของสัตหีบเลย ทีนี้ก็จะหาดสวยทุกที่หาดสวยมากนะคะถ้าจะอยู่ฝั่งสัตหีบนะ ดู อะไรนะพ่อ หอยเยอะนะทุกคน
หอยเม่นอะเยอะ
ใช่แต่เราต้อง รักษาระบบนิเวศ ไว้ให้น้องดีๆ เนี่ย ตัวเมื่อกี้ที่เห็นกุ้ง กุ้งดีดตัวจากนู่นมานู่น
ดูหอยเม่นอะอย่างเยอะอะ
เป็นไงบ้างคะมาเกาะแล้วเกาะเขาไว้ให้แน่นๆนะ เกาะเขาไว้ให้แน่นๆนะเอามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ ยืนตรงนี้
เอาเลือกเอาคูณไหน
เอาไง
มันมีคูณหนึ่งคูณสองคูณสาม
เอาคูณไหนดีคูณสองพอเจีย
เอาเห็นแค่นี้นะ
เห็นแค่ตัวใช่ไหม
ต้องเหลือเปลือก
หนึ่งสอง มันโฟกัสอะไรวะ เดี๋ยวนะทุกคน เอาสายการบินไหนคะหนู
สามสิบบาทก็เลยค่อยเห็นเลย เอาเนี่ยแหละค่ะ ค่าขึ้นเครื่องบินคนละสามสิบบาท
อะไรนะขึ้นเครื่องอะไรนะ สี่ร้อยเครื่องเครื่องตัวไหนว่าสี่ร้อย
ดีดนี่ น้องดีด ดีดูแม่เร็ว
ไปไปจ่ายตรงไหน
ขึ้นไหน เดี๋ยวไปอันนี้ข้างล่าง
เราจะมาซื้อกาแฟค่ะ ซื้อไปซื้อเสื้อกับกางเกงฝากช่างฮี อ้วน เสื้อผ้ามือสอง ซื้อไปฝากช่างฮี
ตามเขาฟังมาดิชอบเลย
ก็ตัวเองไม่แวะเนอะ
ของมันนั่นแหละ
ซื้อซื้ออะไรไปฝากลูก
รถมัน
โอ้โหนี่นี่อยากได้จักรยานนี่
เราฟังมานี่ชอบเลย ไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
ฝนกระสิตก ไหน เออมันมีอะไรให้นั่งด้วย ซื้อรถไปฝากลูกดิ เนี่ยเนี่ย เรามาซื้อของ
นี่คือรถโบราณนะ
ซื้อรถไปฝากลูกหน่อย เร็ว ระหว่างทางกลับเนาะนี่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  นี่ ดูรถเขาทางเท่ พี่นกมาหาเพื่อนเหรอ ฮะ
ไม่รู้ว่าเครื่องอยู่ตรงไหน
เพื่อนเหรอ
อืม
นี่เพื่อนอยู่นี่ มานี่มาอยู่นี่ มาอยู่นี่
ไหน
นี่เพื่อนไปไปยืน
หันหน้าดิหันหน้าดิ
พี่น่ะหันหน้าไป
หันหน้าดูดิ
ไปเร็ว ไปยืนดู
โอ้ตั้ม
เร็ว หันหน้ามา ยืนตรงนั้นแหละหันหน้ามา ห้าหนึ่งสอง
ตลกเลย
ทำแบบนี้ด้วย
หนึ่ง
นี่ต้องถ่ายกับรถนี้